ที่บริษัทสหมงคลประกันภัยจำกัดมหาชน สาขาจังหวัดเชียงใหม่ นายวัลลภจิตสนอง รองกรรมการผู้จัดการ พร้อมผู้บริหาร พนักงาน ร่วมกันจัดงานทำบุญฉลองครบรอบ 69 ปี เข้าสู่ปีที่ 70 ในการก่อตั้ง โดยบริษัทสหมงคลประกันภัยจำกัดมหาชน เป็นบริษัทประกันวินาศภัยที่ได้รับความเชื่อถือมากว่า 69 ปี โดยมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานในพิธีเป็นจำนวนมากโดยคณะผู้บริหารและพนักงานได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับบริษัทสหมงคลประกันภัยจำกัดมหาชน เริ่มก่อตั้งโดยกลุ่มธุรกิจค้าข้าวสารและพืชผลทางการเกษตร ซึ่งดำเนินธุรกิจส่งออกสินค้าเกษตรไปจำหน่ายยังต่างประเทศ รวมทั้งให้เช่าคลังสินค้าเพื่อเป็นที่พักสินค้าขณะรอการส่งออก ต่อมาได้ขยายธุรกิจทางด้านการรับประกันอัคคีภัย จึงได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นอย่างเป็นทางการภายใต้ชื่อบริษัทสหมงคลประกันภัยและคลังสินค้าจำกัดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2494 ด้วยทุนจดทะเบียน 10 ล้านบาท ต่อมาในปี 2510 บริษัทได้หันมาเน้นการดำเนินธุรกิจด้านการประกันภัยเพียงอย่างเดียว และทำการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบริษัทสหมงคลประกันภัยจำกัด ซึ่งมีความหมายว่าโชคดีมีชัยด้วยความร่ำรวยและประสบความสำเร็จร่วมกันอย่างสมบูรณ์พูนสุข ส่งวุฒิทอง รายงาน จากกรณีเด็กหญิงพิการทางสมองอายุ 14 ปี ถูกนายสมชัยเกิดพระอายุ 65 ปี ซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกันกับเด็ก หลอกไปข่มขืนที่บ้านหลายครั้งตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา จนขณะนี้เด็กตั้งท้องได้ 7 เดือน ซึ่งต่อมาพนักงานสอบสวนสภ.กระสังได้แจ้ง 3 ข้อหาเพื่อดำเนินคดี ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความสะเทือนใจให้กับประชาชนที่ทราบข่าว โดยเฉพาะเหตุผลของนายสมชัยผู้ก่อเหตุที่อ้างว่าลงมือข่มขืนเพราะเป็นการทำโทษที่เด็กเข้าไปขโมยเงินเหรียญ เช่นเดียวกับชาวบ้านในหมู่บ้านที่รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างก็รับไม่ได้ เนื่องจากครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ยากจน หลังจากทราบข่าวว่าเด็กพิการตั้งท้องได้ 5 เดือนตอนที่เรื่องแดงนั้น คนที่พอจะมีชุดคลุมท้องก็เอามาให้ เอาอาหารเสริมมาให้บ้าง แต่ก็ทำได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้น เพราะแต่ละครอบครัวต่างก็ต้องหาเลี้ยงชีพตัวเองเหมือนกัน โดยนางสวินจรรำอายุ 53 ปีเพื่อนบ้านเด็กกล่าวว่า หลังจากทราบข่าวพยายามเอาอาหารของคนท้องมาให้บ้าง เช่นของเปรี้ยวนมกล่องเนื่องจากสงสารเพราะครอบครัวนี้ลำบากมาก มีสมาชิกในครอบครัวทั้งหมด 4 คน มียายและเด็กอีก 3 คน ส่วนป้าลุงที่เอามาเลี้ยงอยู่คนละหลัง แต่ละมื้อของอาหารแทบจะไม่มีข้าว ส่วนใหญ่จะเอาข้าวคลุกพริกป่นหรือปลาร้ากินประทังชีวิต เช่นเดียวกับนางบุญเหลือสมจิต อายุ 65 ปีเพื่อนบ้านอีกคนระบุว่าตนเห็นครอบครัวนี้แล้วอดสงสารไม่ได้ โดยเงินเดือนคนชราของยายก็ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในครอบครัว นอกจากนี้คนในบ้านยังถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจแบบมีเงื่อนไขคือจะต้องรับภาระเลี้ยงดูสมาชิกใหม่ที่จะออกมาดูโลกอีก 2 เดือนข้างหน้าอีก คิดภาพยังไม่ออกว่าหลังจากนี้ครอบครัวจะอยู่กันอย่างไร ส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้สังคมช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ครอบครัวนี้อยู่รอดต่อไปได้ วัทิตแสนทุปี รายงาน นายณปินทร์ศรีสับพางผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงาน Aquarium Nation โดยนายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีกล่าวต้อนรับพร้อมกับนางสาวสริยาบุญมากผู้อำนวยการททท.สำนักงานราชบุรีนายสุทินโคตรพงษานายกเทศมนตรีเมืองบ้านโป่งโดยมีประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก การจัดงานในครั้งนี้เพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีซึ่งมีการแสดงปลาสวยงามภายใต้ตู้ปลาขนาดยักษ์และขนาดเล็กใหญ่ตามรูปทรงแปลกตาสาดส่องด้วยแสงไฟหลากสีซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างศิลปะการออกแบบความบันเทิงและอควาเรียมที่ให้ความรู้สึกชวนพิศวงแต่สวยงามพร้อมมีดนตรีบรรเลงทำให้ได้สัมผัสความงดงามในหลากหลายมิติ ได้มีการออกเป็น3โซนได้แก่โซนที่1ชนชั้นมนุษย์และสวรรค์โซนที่2แรงบันดาลใจจากใบไผ่และโซนที่3เป็นตู้ปลาแท่งจากต่างประเทศพร้อมกับดูงาน centerpiece ซึ่งเป็นตู้ปลาดอกบัวบานไทยมีรัศมี8เมตรล้อมด้วยเบญจรงค์จากสมุทรสงครามที่รังสรรค์ขึ้นเพื่องานนี้โดยเฉพาะพร้อมกับช็อปสินค้าโอท็อปโดยจะมีการจัดงานระหว่างวันที่ 28 สิงหาคมถึง 6 กันยายนนี้ที่บริเวณศาลาประชาคมเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี สุพจน์วรสหวัฒน์รายงาน นายอลงกรณ์ อัครรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมประชาคมอปพรจังหวัดจันทบุรีพร้อมมีการมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอปพรดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2563 ให้แก่นายศักดิ์ชัยชนะอุดมอปพรองค์การบริหารส่วนตำบลสะตอนอำเภอสอยดาวซึ่งผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนทั่วไปในความเสียสละอุทิศตัวอุทิศเวลาเพื่อส่วนรวม หลังจากนั้นตัวแทนคณะกรรมการศูนย์อปพรจังหวัดอำเภอเทศบาลและอบต.ที่เข้าร่วมประชุม150 คน ได้ร่วมประชุมหารือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องการพัฒนาความรู้ความสามารถในการเข้าถึงเทคโนโลยีเพื่อนำไปใช้ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยประชาชนผู้เดือดร้อนแนวทางการป้องกันและแก้ไขสถานการณ์จากสาธารณภัยต่างๆรวมถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วย จรัญ บรรยงเสนา รายงาน นายโชคชัยแสนสิทธิ์ปลัดอาวุโสอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเข้าตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้เข้าร่วมจัดกิจกรรมการออกรับบริจาคโลหิตตามโครงการจิตอาสาบริจาคโลหิตเราทำความดีด้วยหัวใจ1คนให้3คนรับซึ่งเป็นโครงการสงเคราะห์ผู้ป่วยและเด็กด้อยโอกาสยากไร้ในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งทางเหล่ากาชาดจังหวัดตราดมอบหมายกับกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่มอบทุนการศึกษากับเด็กนักเรียนนักศึกษาจำนวน15ทุนและมอบรถจักรยานจำนวน6คันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถดำรงชีพได้โดยมีหลายหน่วยงานร่วมออกหน่วยให้บริการประชาชนซึ่งมีข้าราชการรัฐวิสาหกิจประชาชนนักเรียนนักศึกษาตลอดจนพนักงานจากหน่วยงานภาคเอกชนจำนวนมากเข้าร่วมกิจกรรม โดยบริจาคโลหิต 162 ราย ได้โลหิต 58,500 ซีซี ร่วมบริจาคดวงตา 4 ราย และบริจาคอวัยวะอีก 5 ราย วิเชียร ม่วงศรี รายงาน